มันเบิดเบิดเสียงเลย มันคือบ่ดังหรือดังมันดังอยู่บ่ หูก็บ่ได้ยินปานใดว่า เอาต่อแต่นี้ไปก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจฟัง นั่งเข้าสมาธิเลยก็ยังได้ คือวันนี้ถือว่าเป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันพระเป็นวันที่เข้าพรรษา ตามประเพณีของพระพุทธองค์มาหลาย สองพันสี่ร้อยห้าร้อยกว่าละ ตามธรรมดาก็ถึงระยะวันชนิดนี้พระเจ้าประสงค์ก็ต้องหาสถานที่อยู่ หาอาวาสที่อยู่เพื่อได้ จำพรรษาในไตรมาสสามเดือน บ่อยากให้ไปเที่ยวในที่ต่างๆบรรดาฆราวาสญาติโยมก็ พากันสนใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมะ เพื่อให้เกิดให้มีขึ้นได้คิดได้ใจของตน การปฏิบัติธรรมะไม่ได้ไปปฏิบัติอย่างอื่นปฏิบัติใจเฮานี่แหละ ปฏิบัติกายวาจาใจพูดง่ายๆให้เป็นไปตามแบบของพระพุทธองค์ ซึ่งเพิ่นได้ มีพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่มาประกาศศาสนธรรมคำสั่งคำสอน ไว้หลายพันปีมาแล้ว แต่ธรรมะแล้วนั่นก็ยังเป็นของที่ มีประจำเป็นของจริงอยู่ตลอดเพราะเพิ่น เพราะเพิ่นประพฤติปฏิบัติในด้านจิตใจ ถ้าผู้ใดมีจิตใจก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ จะต้องแก้ไขดัดแปลงไปตามหลักธรรมะของพระพุทธองค์ เพิ่นสอนมาแล้วหลายพันปีมาแล้ว แต่นี้บรรดาพวกเฮาซึ่งมีวัดมีว่า ตลอดถึงสิมาบวชเป็นภิกษุสามเณร ก็มีกันอยู่ทุกหนทุกแห่งโดยเฉพาะเมืองไทยเฮา ถ้ามีมาแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของเฮาผู้ที่มีศรัทธามาประพฤติปฏิบัติธรรมะ คือปฏิบัติจิตใจตัวเองเนี่ย ทั้งกายทั้งวาจา ให้เป็นไปตามแบบของพระพุทธองค์ซึ่งเคยได้ประพฤติปฏิบัติมาก่อน หลายสัวคนมาแล้ว ธรรมะต่างๆเหล่านี้เป็นของที่มีอยู่ในตัวของเฮา บ่อนเฮาจะมาสอนมันสอนกายสอนวาจาสอนใจ ให้เป็นไปตามหลักธรรมะของพระพุทธองค์ซึ่งเพิ่นวางหลักการไว้อย่างเรียบร้อย ถ้าพูดถึงมันกว้างขวางใหญ่โตก็ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แต่แล้วก็มีกายกับใจสองอันนี่แหละ สอนให้มันเป็นศีลเป็นธรรมคือเพิ่น โดยมากคนเฮาก็มี กิริยาความประพฤติแต่ละอย่างบ่คือกัน อย่างที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันผู้ทุกข์ก็มีผู้ยากก็มีผู้ลำบากกากคำก็มี ผู้มีโรคภัยไข้เจ็บก็หลาย มีหน่อยๆมีหลายๆยิ่งคนนั้นก็ เป็นคน บ่เคยสมบูรณ์แบบ สิ่งต่างๆที่ปรากฏเกิดขึ้นในตัวของเฮาเรานี่ล้วนแต่เป็นกรรม คือการกระทำซึ่งสิ่งที่ กระทำในสิ่งที่บ่ดีมันก็ได้ให้ผล เป็นไปหลายรูปแบบ โดยเฉพาะทั่วๆไปอย่างพวก บางคนก็หูตาก็บ่คือหมู่แขนขาก็บ่คือหมู่ เป็นคนง่อยเปียเสียขา หรือเป็นคนบ้าใบบอดหนวกเสียชีวิตผิดมนุษย์หลายแบบ ล้วนแต่เป็นกรรมมีมาตั้งแต่เก่าแต่หลังซึ่งเฮาได้กระทำไปแล้ว กรรมเหล่านี้ว่ามันสิมีผู้มาให้ตัวของเฮาเองเป็นผู้กระทำ กระทำให้เป็นไปทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจ ฉะนั้นการที่จะมาประพฤติปฏิบัติกายวาจาและจิตใจให้ถูกต้องตามหลักธรรมะ ของพระพุทธองค์นี่ เป็นของทำได้ง่ายเพราะว่าเป็นของอยู่ในตัวของเฮา บ่มันอยู่บนอื่น เมื่อเฮาทำไปแล้วผลก็ปรากฏเกิดขึ้นในตัวของเฮานี่แหละ บ่เกิด ขึ้น ในปัจจุบันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆไปตามเรื่องมันให้ผลไปเรื่อย ฉะนั้นการฝึกหัดจิตใจให้เป็นไปเพื่อธรรมะเนี่ยโอ้ยถือว่าเป็นผู้ที่มีเมตตาทน สงสารตนสงสารทั้งหมู่คณะหมด เพราะธรรมะของพระพุทธองค์เพิ่นวางไว้แล้ว ธรรมะแล้วนี่ว่ามันสักแต่ว่าเฮาจื่อได้จำได้ซื่อๆให้ประพฤติปฏิบัติให้เกิดขึ้นในจิตใจของเฮา ให้จิตใจของเฮารู้ ถ้าพูดตามหลักมันก็ พูดตามหลักง่ายๆ ต้องเป็นผู้รู้แจ้ง เมื่อมันรู้พบคำคำค่าค่า รู้แจ้งแล้วก็ให้เห็นจริง ถ้า ถ้ารู้แล้วก็ต้องให้เห็น ลักษณะเห็นนี่คือมันเข้าถึงจิต จิตใจสิมีความสลดสังเวชเกิดขึ้นโลด เป็นความ มีเมตตาปราณีสงสารตัวเองเป็น คนมีเมตตาปราณีตัวเอง เกิดสลดสังเวชจิตใจเฮาก็อ่อนไปเลยเรียกว่าธรรมะเข้าถึงใจ ฉะนั้นพระธรรมบัญญัติว่ารู้แจ้งแล้วก็ให้เห็นจริง คันรู้ซื่อๆว่าเห็น มันก็บ่เข้าถึงใจ รู้คือเฮาไปจดจำไปจื้อได้จำได้ ตามตำรับตำราเพิ่นว่าไว้จักผู้ใดบอกไว้แน่ จื้อเอาซื่อๆจำเอาซื่อๆแต่มันบ่เข้าถึงใจถ้าเข้าถึงใจใจมันจะยอมรับทันที ยอมรับทันทีเกิดความสลดสังเวชขึ้นเลย อันนี้เพิ่นเรียกว่า ให้เห็นจริง รู้แจ้งแล้วก็ให้เห็นจริง ว่ามันสักแต่ว่ารู้ซื่อๆรู้ที่ผู้ใดว่าก็ได้เด็กน้อยเขาก็ว่าได้ ผู้ใหญ่เขาก็ว่าได้ ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติเพื่ออยากให้จิตใจ ลงต่อธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์ ต้องเอากันหลายสืบสิ ต้องฝึกหัดดัดแปลงแก้ไขจนจิตใจมันยอมรับ นี่เรียกว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมะให้มันเกิดขึ้นในตัวของเขาเอง ให้รู้รู้แล้วก็ให้เห็นพร้อม ถ้ารู้พอเห็นมันก็ใส่บ่ได้ ลักษณะเห็นนี่เป็นเรื่องของจิตเนี่ย ลักษณะรู้นี่เป็นเรื่องสัญญาทางนอก ธรรมะของพระพุทธองค์หลายเท่าไหร่ละแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่คน เป็นประโยชน์แก่ด้านจิตใจ ร่างกาย ของเขาเนี่ยมันมันมีแต่บ่ มันมันมีหน่อยมีหลาย แต่ว่าเขาจำได้จื้อได้ซื่อๆแต่มันบ่เข้าถึงจิตใจเป็นแต่เพียงสัญญาทางนอก ถ้าหากเข้าไปฝึกหัด จิตใจให้เป็นสมาธิสิรู้เรื่องดอก ถ้าจิตใจเกิดสู่ความสงบแล้ว ธรรมะ ซึ่งเฮามันมันเกิดขึ้นมาเอง เกิดขึ้นมาถึงจิตจิตใจเกิดความสลดสังเวชอ่อนน้อมถ่อมตนไปหมด ใจมันก็คอยลดละในสิ่งที่บ่ดี ฉะนั้นบรรดาพวกเขาว่ามันสิมาศึกษาเอาตามตำรับตำราอย่างที่เขาเรียนกัน นักธรรมตรีโทเอก เป็นประเล่าประเรียนแค่ประโยคหนึ่งถึงประโยคเก้าก็แล้ว หรือยิ่งกว่านั้นก็ยังมี แต่นี่นั่นนี่มันเรียนเรียนได้เรียนเรียนเอาแต่ว่าว่าเขาถึงคิดใจ ถ้าเขาถึงคิดใจแล้วโอ้ยเกิดความสุขเกิดความสลดสังเวช เพราะว่าใจมันบ่อยู่นำเฮาแล้ว ใจมันส่งไปตามสัญญาอารมณ์ร้อยแปดพันประการ เพราะว่าเรื่องของโลกหรือมันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องหาอยู่หากินเรื่อง ทุกข์เรื่องยากเรื่องลำบากขาคำหน้านับประการ วิ่งเต้นคิดกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนนักเข้ากลางคืนก็ยังฝันไปอยู่ เพื่อจิตใจสิต้อมกันเข้ามาอยู่ในตัวของเขาเป็นสมาธิจักหน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นสมาธิหน่อยๆก็ยังว่าเขาถึงจิต ต้องเป็นสมาธิหลายเติบ ว่าสื่อมันในสมาธิแต่ว่าจิตใจอยู่หรือบ่อยู่นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ฉะนั้นธรรมะขันธ์เหล่านี้เป็นของที่ลงถึงจิตถึงใจจริงๆถ้าหากเข้าไปถึงใจแล้วโอ้ย เกิดความสลดสังเวช บ่มีแต่บ่มีผู้ใดสอนมันเป็นเอง รู้ไปลึกลับไปไกลเท่าไรแห่งเกิดความสลดสังเวชมากไปซะนั่น เรื่องความเป็นมาต่างๆในชีวิตของเฮา ของเรานั้นมันก็รู้ไปเองดอก บ่มีผู้บอกบ่มีผู้สอนมันรู้เอง เกิดเป็นจากชาติใดภพใดได้สร้างบาปสร้างกรรมมารูปใดวิธีใด สร้างอยู่มุมใดแก่ใด มันเข้าไปอยู่ในจิตใจของเขาหมด ถ้ารู้จิตใจแล้วก็รู้ถึงความ บ่ดีของตัวเองล่ะ อันนี้มันถูกศีลธรรมอะไรบ่ถูกศีลธรรมเขารู้เอง ฉะนั้นบรรดาพวกเขาจะได้ฝึกหัดอบรมให้มี ให้จิตใจเป็นสมาธิ จิตใจนี่ก็เป็นสื่อมันนี่แต่ว่าเขาเห็นจะเสื่อบางคน อันไหนเป็นจิตอันไหนเป็นใจ มันมีธรรมชาติของมันดีแค่นิดหนึ่งเนี่ย ถ้าผู้ว่าประพฤติปฏิบัติเข้าไปถึงใจก็บ่รู้เรื่องของใจ ได้ยินแต่สื่อมันโยงสัตว์ เรื่องบาปเรื่องบุญคือกันบาปได้หมดเรียนจบพระไตรปิฎกก็ได้ แต่ว่าบ่เห็น ถ้าบ่เข้าถึงใจ ฉะนั้นบรรดาพวกเขาผู้ที่มาฝึกหัดจิตใจให้เป็นสมาธิ มีความสงบหลายๆแสดงยิ่งดี เรียกว่าว่ามาฝึกหัดจิตใจของเขานี่แหละ สิมาบวชก็ตามบ่บวชก็ตาม มาประพฤติปฏิบัติธรรมะ ทำได้หมดเพราะว่าจิตใจมันอยู่ในตัวของเขาหมดทุกผู้ทุกคน ของเรานี่ถ้าหาก เฮาทำบ่ดีมันก็ได้ผลกรรมมาโลด ผลกรรมก็สะท้อนไปถึงจิตใจบ่รู้เรื่อง ถ้าหากเข้าหัวใจจิตใจโหมัน เกิดความสลดสังเวช มันเป็นบาปเป็นกรรมไม่ดีจริงจัง รู้จักบาปรู้จักบุญ รู้จักสงบบ่สงบรู้จักฟุ้งซ่านหรือบ่ฟุ้งซ่าน ให้รู้ในเรื่องตัวของเจ้าของเอง ถ้ารู้ไปตามความเป็นจริงนั้น อย่างที่ข้าวมาหวานอย่างที่ว่าน่ะ เอ้ยเกิดความสลดสังเวชมีแต่อยากสร้างคุณงามความดี เห็นเลยผู้ใดสร้างในสร้างสิ่งบ่ดีเกิดสนลุกคนพ้อง เกิดความ เกิดคนเกิด คนลุกคนพ้องเขาเลย ฉะนั้นบรรดาทุกคนผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมะ อย่างว่าเท่านี่กัน ประพฤติปฏิบัติมานานเลย สามสี่สิบกว่าปีห้าสิบแล้วคน แต่บางคนก็ทำเพราะเป็นพิธีนี่นะว่าเอาจริงจัง บ่นึกว่าเป็นของเล็กน้อย แต่ว่าเรื่องทางโลกก็เลยเอากันเต็มแบบ นอนก็คิด ฝันไปซ้ำคิดอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนคิดไปแล้วมันก็บ่ได้สมความมุ่งหมายของเฮา เดี๋ยวก็เป็นรูปนั่นเดี๋ยวก็เป็นรูปนี่เดี๋ยวก็มีเรื่องมีเล่ามีอะไรหลายอันพันอย่าง จิตใจก็บ่อยู่เป็นที่ มีแต่ไปก็ไปโยงสัตว์ฟุ้งซ่านรำคาญไปตามสัญญาอารมณ์ เอาบ่อยู่ เมื่อเอาใจบ่อยู่กับธรรมะก็บ่อยู่กับตัวเฮาล่ะ ธรรมะที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นบ่ได้ มีแต่สัญญาอารมณ์ตีรอบโยงสัตว์ ดึง แรงตามหน้าตามหลังบ่มีเวลาพักผ่อน ฉะนั้นบรรดาผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมะ ต้องให้มีความสงบ กำหนดส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายของเฮา สิกำหนดบ่ได้ได้หมด ตามหลักของเพิ่นมันมีอยู่สามสิบสี่สิบอย่างหมด เรื่องลมหายใจก็ได้เรื่องร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ให้อยู่นานๆพยายามทำอยู่ซั่น จนกว่าจิตใจมันสิสงบได้ ถ้าบ่สงบก็เอามันอยู่ซั่นแหละ อันนี้เคยได้ประพฤติปฏิบัติมาแต่ก่อน ต้องเอายากอีหลีเอาส่วนเรานี่ ขนาดบ่ บ่ฉันยังหันอยู่หกมื้อหกคืน นั่งอยู่บ่ติง มีแต่น้ำไปจักน้อยพอได้ ใส่ข้อเป็นข้อแห้ง นั่งโยงสั่นละบ่มีพลิกบ่มีติง ตั้งสัจจะไปโลดจิตใจบ่สงบบ่ยอม นั่งอยู่หกมื้อหกคืน เรื่องสั้นแหละ นักเขามันก็ยอมแล้วแต่เขาเฮ็ดถึงมัน ถ้าบ่ถึงมันก็หาทางออกอยู่ตลอดเวลาเรื่องของกิจ เพราะมันเคยไปเป็นมาหลายภพหลายชาติมาแล้ว เพราะว่าเฮาเกิดมาจะว่ามันสิเกิดมาแต่ชาติเดียวเลย ถ้าหากแกรู้ย้อนหลังไปจังไรเราโอ้ยน่าสลดสังเวช แต่เที่ยวเกิดเที่ยวตายเยอะดิ ผู้เดียวหั่นล่ะ ไม่มีวันอยู่หรอกปราสาทแม่นปราสาทวัด เกิดมาหลาย หลายแสนชาติแต่ละคน เกิดแล้วตายเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดยุ่ง ถ้าเห็นแมงสังเกิดความสลดสังเวช เที่ยวเกิดเที่ยวตายหลุดยุ่ง ฉะนั้นบรรดาครูบาอาจารย์ผู้พ้นประพฤติปฏิบัติเคร่งครัดอย่างเป็นหลวงปู่ใหญ่ผู้มั่น เพิ่นบ่ได้เกิดอีกแล้วเพิ่นบ่อยากมาเกิด ถ้าเกิดแล้วก็มีทุกข์โลด เกิดก็ทุกข์แก่ก็ทุกข์ เจ็บก็ทุกข์ตายก็ทุกข์ยุ่งสิ เรียกว่า มีแต่สั่งแต่ความทุกข์ใส่ตัวเจ้าของเอง ถ้าบ่เกิดเขาก็รู้อยู่คือเขาอยู่ซุมื้อนี่แหละ แต่บ่มีร่างกาย อ่าเป็นที่ พักผ่อนของจิตคือเขา มันก็อยู่แต่จิตดวงเดียว อันนี้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเพิ่นหาไปหาทางไปจังซั่น คือว่าจะไปหาเกิดแต่มันยาก เดี๋ยวนี้คนเฮามันก็ ยากนำความเกิดนี่แหละอันหนึ่งยุ่งเหยิงกันอยู่ซุมื้อ เกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดอีกยุ่งซั่นล่ะ บ่ได้ไปไสมาไสบ่ได้สร้างคุณงามความดี ถ้าไปเห็นจักเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วก็เอ้ยจะเกิดสลดสังเวช โดยเฉพาะพิธีการเข้าพรรษานี่เป็นพิธีการของพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่น อายุภายในสามเดือน ถ้าถ้าบ่อยู่ก็บ่ได้เพราะว่าประชาชนเขาทำให้ทำหน้า ไป เหยียบเขาเหยียบน้ำเขาอยู่มุมนั่นแกนี่ มันก็เป็นสิ่งบ่ดี นี่ก็ได้ถึงระยะก็เอาตามประเพณีเพิ่น พอถึงเดือนแปด แล้วก็ต้อง ภาวนาเข้าพรรษาแล้วไปพุ่นแล้วฮอดเดือนสิบเอ็ดสิบสองพุ่นเลย เพิ่นก็ให้ความ ให้การเวลาหลายสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้อย่างเต็มแบบ บ่ว่าฆราวาสบ่ว่าพระเจ้าพระสงฆ์ สามารถที่จะฝึกหัดดัดแปลงเอาใจของเฮาแท้ๆแต่แล้วปล่อยไปตามยถากรรม ไปในด้านไปตามนี่ไปเรื่อยไปนะ บ่นึกว่ามันสิเป็นบาปเป็นกรรม มาทับถมตัวเอง มีแต่แนวอยากได้ จะได้มาจากไหนท้องนี้ไม่ได้รับรู้ว่าจะได้ใช้เก่า โดยมากจิตใจเฮามันสิมักไปสำนัก ผู้ที่เป็นคนมัธยัสถ์เป็นคน พินิจพิจารณาไข้ควรในสิ่งต่างๆสิ่งใดมา ว่าได้ควรบ่ควรควรแก่ตัวเจ้าเฮาหรือควรแก่ผู้อื่น ถ้าหากประพฤติปฏิบัติจิตใจบ่ได้ก็บ่บ่ควรเสีย ของอะไรใดเอาแล้วก็เป็นหนี้เขาแหละ พวกเขาเจ้าพระทำบุญสุนทานมันจะบ่ได้บุญนำฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นของลึกลับหลายเท่าไหร่ ขอให้บรรดาทุกท่านทุกคนจงน้อมน้อมไปค้นไปคิดไปพิจารณาเบิ่ง ใจของเฮาเฮาสอนบ่ได้สิผู้ใดสิสอนได้อยู่หั่น ละกายว่าจาใจอยู่ในตัวของเฮาหมด นี่เรียกว่าการประพฤติปฏิบัติ ในด้านศาสนากับปฏิบัติกายวาจาใจนี่ท่านนี่ ฝึกหัดมันเป็นศีลเป็นธรรมได้ก็ฝึกหัดกายวาจาใจของเฮาเนี่ย ฝึกหัดบ่ได้ก็มันมันบ่ได้เท่านั้น พอมันอยู่ในตัวของเฮาอยู่แล้ว ฉะนั้นบรรดาทุกท่านทุกคนจงให้น้อม นำไปค้นไปคิดไปพิจารณาเบิ่งเอา ว่าเฮาเกิดขึ้นมาในชาติหนึ่ง เฮาสิสร้างเอาบุญกุศลหรือสิสร้างเอาบาป สร้างเอาบาปเอากับ เป็นหน้าที่ของของเฮาที่คิดเจ้าของเองแก้ไขเจ้าของเอง เหตุทางโลกมันก็หลายเท่าหลายเรื่องสั่น ผู้เป็นได้มากกับ มีวาสนาบารมีบารมีหลายก็จะเป็น เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เป็นเศรษฐีคหบดีมีเงินหลายล้านหลายโกฏิ ผู้ที่ทุกข์ที่ยากลำบากขาดคำก็หลายเรื่องสั่น เป็นอย่างว่าคือจังต่างกันเกิดเป็น มาจากบิดามารดาเดียวกันก็บ่คือกันนี่ อยู่กับการประพฤติปฏิบัติของแต่ละคน เมื่อมันสิเป็นไปเองนี่ ตัวของเขานี่แหละแก้ไขออก แต่แก้เพราะประเด็นนี่บ่ได้ก็แก้ขยับเข้าไปอีกเข่งเข้าไปอีก เอาจนมันแก้ไขได้หมด นั่งมันจะบ่ลุกชักเทื่อชัก เก้าคืนสิบคืนนี่มันจะได้มันก็ได้ถ้าหากเหตุได้ แต่โดยมากเขาบ่อยากฝืนกระแสมันปานนั้น เหตุไปแน่ก็ย่านเป็นนั่นเป็นนี่ หาเอาแต่เรื่องสิมาว่ากันนะ ตัวเจ้าของเองอะไรมันย่านของมัน แต่ว่าสิ่งที่มันเฮ็ดไปมันบ่ย่านเด้สิ่งที่เป็นบาปเป็นกรรม พวกชกชิงวิ่งล่อปล้นสะดมกันไม่ก็เฮ็ดไปเลย มันเห็นของเท่านั้นบ่ได้ เห็นแค่ตัวเจ้าของเอง เห็นของภายนอกเอาหลดเลยสิแปลว่าอย่างนี้ก็ตาม แต่แล้วนั่นน่ะคือกรรมมันหนึ่งสิมาทับถมตัวของเขาเอง ก็เลยบ่ฮู้จักเรื่อง ฉะนั้นบรรดาทุกท่านทุกคนผู้ ที่อยากประพฤติปฏิบัติตนเมตตาตนสงสารตนแล้วก็ให้ประพฤติปฏิบัติฝึกหัดเอา ผู้จะดึงเมื่อบวชแล้วก็ซ้ำเก่าอยู่เลยให้ก็เก่า บ่แก้ไขปล่อยมันตามยถากรรม มันก็บ่ได้ประโยชน์อย่างนี้ ที่บวชจนหัวล้านคุ้งงอนนี่ก็ซ้ำเขาหั่นแหละ เกิดมาเท่าไรเทื่อก็ซ้ำเขา สร้างมาตั้งแต่แต่บาปแต่กรรมอยู่หั่น มันก็ได้ผลอยู่ซั่นบ่แม่นบ่แม่นสิให้ผู้อื่นได้ ผู้ใดเฮ็ดก็แม่นผู้นั้นได้โลด นี่ขอให้บรรดาทุกท่านทุกคนจงน้อมนำไปค้นไปคิดไปพิจารณา เว้าหน่อยๆเพราะเป็นแนวทาง แนะนำมาเพราะเป็นพิธีก่อน ขอให้บรรดาทุกท่านทุกคนจงนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อขัดดัดแปลงเอา ในตัวของไผของมันคือเฮากินข้าวกินน้ำนี่แหละ กันหิวแล้วก็กินรส มักกันไหนก็กินไปตามแนว ลักษณะ ของการประพฤติปฏิบัติก็ทำนองเดียวกัน จะเอาไปตาม ความเห็นของใจหรือว่าได้เราไปกันบางไง เห็นว่าก็ตกนรก เราก็วิธี นรกหน่อยนรกใหญ่ใจอะไรเยอะ เป็นสิงสาราสัตว์หน้านับประการ แต่คนเฮามันอยากเป็นของอยากเป็นผู้ดี แต่ถ้าบ่ประพฤติปฏิบัติธรรมามันดีบ่ได้หรอก มันของทางนอกมันหลาย นี่ละแนะนำมาเพราะเป็นแนวทางเอาละปานนี้ <coughs>